แต่จริงๆปางก็พูดเสมอว่าปางไม่ได้ติดอะไรหมายถึงว่าเป็นเรื่องที่น่ารักดีที่แบบทุกคนมีความสุขที่ได้เห็น
อืม
moment ของเราทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วแบบความจริงเป็นยังไงความสัมพันธ์ตอนนี้เป็นยังไงจริงๆก็เป็นคล้ายๆที่โอบตอบไปเมื่อวานค่ะก็เป็นพี่น้องที่สนิทกัน
ตอนนี้ตอนนี้เรือแล่นแรงไหมคะ
ติดเทอร์โบค่ะ
แล้วเราจะขึ้นเรือกับเขาหรือเปล่า
เราจะ เราจะไปกับเขาไหมเรือลำนี้อ่ะ
เราจะขึ้นเรือกับเขาหรือเปล่า
ก็ ก็ต้องใช้เวลาค่ะให้มันให้มันเป็นธรรมชาติสิคะ
เรือนี้เขาเป็นคนขับเองหรือเปล่าพี่ปาง
ไปถามเขาสิ
ถามเขาแล้วเขาเขิน
จริงๆเราเปิด
อยากเขาเขิน
เออ
หล่อเมื่อวานเขินหนักไหมคะเขินเหงื่อแตกเนาะ
เขินหนักมาก
ใช่
แล้วแล้วปางเปิดใจให้เขาไหม
หนูเปิดใจมานานแล้
เออ
วหมายถึงว่าแบบเปิดใจมาตั้งนานแล้วค่ะแต่ว่าใครจะเข้ามาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ก็อย่างที่บอกชอบชอบอะไรที่เป็นธรรมชาติค่ะหนูหนูไม่ชอบให้ใครมากดดันอะไรหนูอะไรอย่าง
อืม อืม
แสดงว่าโอกาสก็ยังมีสิอย่างนี้ปาง
เงี้ย ก็เปิดปกติก็โสดไงคะ
อ่าเขา number one หรือเปล่าคะ
อืม